ร้านมือมีอะไรน่าแดกมั่งก็หน้า,นาทานทุกอย่างแหละครับพูดเพราะเหรอพูดเราอเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพ้อกับกูนะกูถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้างแล้วมึงจะแดกอะไรละ่ะพูดแดกเหรอพูดแดกเหรอฮะมึงพูดแดกกับใคร มึงไบเยาเบียร์มาขวดสิเฮ้ยอันนี้เลยเย็นเย็นนะเดี๋ยวใส่น้ำแข็งเย็นแน่แน่มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจแต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่าวาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว เฮ้มึงเด็กที่ไหนวะลาดลีครับเอา้ามึงเด็กลาดลีเหรอครับแล้วทำไมไม่บอกคนบ้านเดียวกันเอา้าคนละครึง่งเอาเลยแล้วทำไมไม่บอกว่าว่าบ้านงอยู่ลาดลีเออ อยู่เพื่ออะไรโพรามครับฮะโรงเรียนที่ไหนโพทธาครับสัตว์เอ้ยมึงเรียนโรงเรียนเดียวกูเลยนะเนี่ยแล้วทำไมไม่บอกว่าว่ามึงเรียนโรงเรียนโพรธาหมดแก้วพีหลังบอกสิว่าว่าเรียนอยู่โพธาสิ่เก่าโรงเรียนเดียวกันปึก